คืนวิสาขบูชานี้ เวียนเทียนอย่างไร ไม่ให้น้ำตาเทียนหยดใส่มือ มีทั้งดอกบัว เทียนและธูปสามสิ่งพร้อมจับถนัดมือ ให้สองมือพนมตั้งจิตสงบนิ่งบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ป้าปิ๋วชวนทำดอกบัวค่ะสำหรับถือไปเวียนเทียนกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมดูตามคลิปเลยค่ะ ที่สำคัญคือเปลือกข้าวโพดค่ะ ตากแห้งแล้วเขาจะดึงยืดได้นะคะ ลงสีก่อนเลย ใช้สีไม้ธรรมดานี่ละค่ะ เด็กๆทำได้เนาะขั้นตอนนี้
ทำไมต้องดอกบัวน่ะ เอาดอกกุหลาบได้ไหมอ่ะ
เอ้า ก็ดอกบัวถือเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาค่ะ ทีนี้ระบายสีเสร็จแล้วตัดกลีบตามแบบเลยค่ะ มีกลีบเล็กกับกลีบใหญ่นะคะ อย่างละ 14 ชิ้นค่ะ นี่เขาจะดึงยืดได้อย่างนี้ แต่เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ต้องกลีบด้านโคนเพื่อที่จะจับทบกันค่ะ ให้ลักษณะเขาโค้งออก นี่เล็กกับใหญ่นะคะ ทีนี้แกนทิชชู่ค่ะ ตัดครึ่งเสร็จแล้วขีดเส้นรอบวงสูงสักประมาณ 1 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นตัดเป็นช่องค่ะ ไม่ให้เลยเส้นห่างกันประมาณ 1 เซนติเมตรนะ ตัดให้รอบเลย จากนั้นตัดให้ขาดจากกันเลยค่ะ ตัดออกไป 3 ช่องนะคะ อันนี้จะเป็นแกนในค่ะ เดี๋ยวเราจะทากาวติดกันเนาะ เป็นฐาน ทีนี้แกนนอกตัดออก 2 ช่องค่ะ ก็จะนำมาสวมกันแบบนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเราทากาวก่อนให้เขากลับเป็นทรงกระบอกเหมือนเดิมทั้ง 2 ชิ้นนะคะ แกนในกับแกนนอกนี้เราจะทำไว้แปะกลีบดอกบัวค่ะ แปะโดยใช้กาวลาเท็กซ์ธรรมดานี่แหละค่ะ ตรงนี้ทากาวตรงส่วนที่บากไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ยึดให้เขาติดกันและโค้งเหมือนดอกบัวจริงๆนะ เสร็จแล้วค่อยทากาวอีกครั้งหนึ่งที่โคนแล้วก็แปะเข้าไปเลยค่ะ กลีบต่อไปก็ติดเรียงกันไปนะคะ ครบวงก็ใช้ 7 กลีบค่ะ ทีนี้ชั้นที่ 2 เราก็จะนำมาติดทับชั้นแรกค่ะ ติดสับหว่างกับชั้นแรกนะคะ ชั้นที่ 2 ก็ 7 กลีบเหมือนกัน แกนในนี้มี 2 ชั้น ชั้นในกับชั้นนอก ทีนี้แกนนอกป้าปิ๋วติดชั้นแรกแล้ว ทีนี้ชั้นที่ 2 ติดด้านนอกค่ะ กลีบด้านนอกเขาก็จะโค้งออกแบบนี้เนาะ แล้วก็ปิดไม่ให้เห็นแกนทิชชู่ที่รองรับด้วยเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แกนนอกกับแกนในนำมาสวมกันดูซิ ก็จะได้ลักษณะนี้คล้ายไหมคะ คำว่าบงกฎมาจากภาษาบาลี แปลว่าเกิดจากเปลือกตมค่ะ บัวหลวงต้องมีส่วนใจกลางคือฐานดอกนูนนะคะ ใช้ใยบวบมาตัดเล็กๆค่ะ สำหรับสวมเข้าไปในใจกลางค่ะ ส่วนเกสรนั้นใช้เปลือกข้าวโพดตัดถี่ๆเลยค่ะ เป็นแนวยาวเลยนะคะ แล้วเราใช้เทปสองหน้าค่ะ แปะเข้าไปที่ใยบวบนะคะ ก็จะดูคล้ายๆเกสรดอกบัวค่ะ เกสรนี้พันสัก2ชั้นกำลังดีนะคะ ส่วนใยบวบตรงกลางเราก็ใช้ประโยชน์ในการเป็นที่เสียบเทียนค่ะ ลองสวมดูนะคะ ถ้าพอดีแล้ว ทากาวไม่ให้เลื่อนหลุดค่ะ เสียบเทียนตรงใยบวบ ส่วนธูป3ดอกนั้นต้องแปะเทปกาวติดด้านนอก แล้วนำทั้งหมดสวมลงบนแกนทิชชู่อีกอันหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวลองพี่เอิร์ธลองถือดูซิว่าใช้การได้จริงๆหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย ควันมันเข้าอ่ะ
โอ้ งั้นเราแก้ปัญหาน้ำตาเทียนได้เนาะ แต่ควันยังแก้ไม่ได้ ไว้เป็นเวียนเที่ยนคราวหน้านะพี่เอิร์ธนะ
ใช
<laughs> บัวถึงแม้จะเกิดในที่สกปรกต้อยต่ำ แต่หาได้แปดเปื้อน กลับชูก้านพ้นน้ำ ผลิใบผลิดอก เป็นบัวสวยสะอาดส่งกลิ่นหอม เช่นกันค่ะ ชาติกำเนิดไม่ได้ชี้วัดความดีความเลวของผู้คน ป้าปิ๋วขอขอบคุณทุกคนที่คลิกเข้ามาดู จากกันตรงนี้สวัสดีค่ะ